สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นพระผงพิมพ์จำลอยนะครับ พระผงพิมพ์จันลอยนะครับ สมเด็จพระสังฆราช นะครับ กรมหลวงวชิรญาณสังวรนะครับ รุ่นแรก นะครับ ปี 2528 นะครับ ปิดทองงดงามนะครับสำคัญกว่านั้นก็คือใส่ ข้างหลังนะบรรจุเส้นเกศา สมเด็จพระสังฆราช เพียบเลยนะครับผม รุ่นนี้ออกตั้งแต่ปี 2528 นะตอนนั้นท่านยังไม่ได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชนะครับก็เลยอักษรย่อท่านเป็นยศ ตอนหลังท่านเป็นพระสังฆราชก็เลยย่อเป็นยสสย คือยานสังวรนะครับยสยานสังวรนะครับเห็นเกศานะฮะ นะครับท่านเป็นพระหลานกลางกรุงนะครับลูกศิษย์ลูกหาเชื่อกันอย่างนั้นนะครับท่านศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ เคยมีไฟไหม้ที่วัดแถววังลำพูนะครับท่านก็อธิษฐานจิต นะครับจนไฟสงบลงนะครับ เชื่อว่าท่านได้อภิญญาญาณนะครับ พวกกสิณไฟอะไรพวกนั้นหรือก็พวกกสิณน้ำนะครับมันก็อธิษฐานจิตจนไฟดับแล้วก็พระเกศาธาตุท่าน พระเกศาท่านก็กลายเป็นพระธาตุนะครับ เลือดพระโลหิตท่านก็เป็นพระธาตุนะครับ กลายเป็นพระธาตุ นะครับ มวลสารเนี่ยก็สร้างศักดิ์สิทธิ์นะครับ ใช้มวลสารก็คือ นะครับ ดอกไม้ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะท่านประทานมาจัดสร้าง นะครับ แล้วก็มวลสารศักดิ์สิทธิ์ต่างๆอีกมากมายนะครับอย่างเช่น นะครับ ของหลวงปู่แหวนเนี่ยก็คือใช้พวกดินสังเวชนียสถานสร้างด้วยนะครับผม มีดินสังเวชนียสถานมีเกศาข้าวก้นบาทอังสะของหลวงปู่แหวน นะครับเส้นเกศาชานหมากนะครับ ของท่านพระอาจารย์เจริญนะครับวาด108อาจารย์สุวัฒน์ นะครับ เส้นเกศาหลวงปู่หลุย แล้วก็ ชานหมากครูบาธรรมชัย นะครับหลวงพ่อพุธนะครับ กระดาษลงอักขระยันต์หลวงพ่อพุธ เกศาหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วพระจันชา นะครับพี่กุลแห้งของพระจันชานะครับวัดหนองป่าพง ผงอิทิเจหลวงพ่อสายวัดบางรักใหญ่โอ้โหเพียบเลยนะครับ ผงรัตนมณีผงอิทิเจผงนิติ สิงเหผงพระควาผงจินดามณีผงปัทมัง ว่านเมตตาหลวงผง12ราศี ผง12ราศีผงหอมจันทร์ศักดิ์สิทธิ์ เพียบเลยนะฮะ มวลสารว่านศักดิ์สิทธิ์เยอะนะครับ มีว่านจันเทศว่านร่อนทองว่านนางคำกำยานจันทนากฤษณาว่านน้ำว่านสากเหล็ก กระลำพัก จันชมดจันแดงนะครับขอนดอกเข้าพิธีพุทธาภิเษกยิ่งใหญ่นะครับในปี 2528 พุทธาภิเษกใหญ่เลยนะครับ มีเกจิอาจารย์ดังๆมาก็มีหลวงพ่ออุตมะก็มานะครับ หลวงพ่อพุธก็มาแล้วอาจารย์ไพบูลย์ นะครับหลวงอาจารย์ไพบูลย์ท่านก็เป็น พุทธเจ้าอนาคตนะฮะปรารถนาพุทธภูมิ นะครับท่านเป็นผู้ที่ปรารถนาพุทธภูมิผมเคยไปกราบท่านที ปัจจุบันท่านละสังขารไปแล้วนะ ที่กล่าวมาแล้วก็ละสังขารกันหมดสมเด็จพระสังฆราชเราท่านก็ เสด็จสวรรคตไปแล้ว นะครับ หลายปีแล้วนะฮะ อาจารย์ไพบูลย์ท่านก็เป็นหลวงพ่อไพบูลย์เนี่ยท่านก็เป็น ผู้ปรารถนาพุทธภูมิพระเจ้าอนาคตนะครับมีคำทำนายของพ่อแม่ครูอาจารย์บอกไว้แล้วพ่อแม่ครูอาจารย์ท่านรู้นะท่านก็กล่าวไว้ แล้วก็อธิษฐานจิตประธานก็คือสมเด็จพระสังฆราชเรานะฮะ สมเด็จพระญาณสังวรที่เราเชื่อว่าท่านเป็นพระอรหันต์กลางกรุงนี่ฮะใส่เกศาเพียบเลยนะ ออกตั้งแต่ปี 2528 ปัจจุบัน 2567 ผ่านระยะเวลามาแล้วถึง 39 ปี นะครับเป็นมงคลมากนะครับไซส์ไม่ใหญ่ขนาดประมาณเหรียญบาท ผมก็ทาบไม้บรรทัดไว้แล้วนะฮะเอาไปเลี่ยมทองไม่เปลืองทองนะไม่กินทอง หน้าเลี่ยมห้อยใช้มากนะครับ ผู้ชายก็ห้อยดีนะฮะเอาไปใส่ในพวงพระหลายๆองค์คนที่ชอบพระใส่หลายพวง หลายองค์นะฮะผู้ชายนะฮะ ก็ไปเลี่ยมแล้วก็ห้อยรวมกับพระหลายๆองค์ในสร้อยเส้นหนึ่งผู้หญิงก็1องค์1เส้น สวยเลยฮะถ้าเป็นผู้หญิงชอบเลยนะครับไซส์ขนาดนี้ แล้วก็เป็นมงคลมากวัตถุมวลสารที่มาสร้างก็ศักดิ์สิทธิ์แล้วนะครับตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่9พระราชทานดอกไม้มา เรื่อยจนกระทั่งมวลสารศักดิ์สิทธิ์ของครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับ รายการนี้เนื่องจากเป็นรายการเก่าก็จะปรากฏอยู่ในหนังสือ นะครับวัตถุมงคลของสมเด็จพระญาณสังวรเกือบทุกเล่มนะฮะที่มีอยู่ก็จะมีบรรจุเอาไว้นะครับเพราะเป็นวัตถุมงคลเก่าปีลึกกันนั่นเอง เพราะว่าสมเด็จพระญาณสังวรท่านมาได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชก็ในปีพ.ศ. 2532 นะครับ 2528 ท่านยังไม่เป็นฉะนั้น พระเก่าๆเขาก็จะมีบรรจุไว้ในหนังสือเกือบทุกเล่มนะฮะ โอเคครับ รายการนี้ถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ